ช่วงอวดเครื่องลูกค้า EP 2 วันนี้นะครับ Da Box จะพามาดูเครื่องที่ลูกค้าได้เลือกเคสตัว John Bo Z20 Black ของเราไปนะครับ สเปคเครื่องนี้นะครับ CPU ใช้เป็น i5 14500 Motherboard เป็น ASUS B760M A Wi-Fi Power Antec 750 Graphic Card ใช้เป็นของ Inno 3D 4060 สำหรับลูกค้าคนไหนที่ประกอบคอมพิวเตอร์นะฮะสนใจสามารถ inbox มาสอบถามข้อมูลสเปครายละเอียดการใช้งาน ว่าใช้งานประเภทนี้จะต้องเป็นสเปคยังไง ก็ inbox มาสอบถามกับ Da Box เราได้เลยนะครับ